น้องกรณ์ Level 1 Standard นะคะ 6 ครับ รวบครับ รวบ 6 เพิ่ม 3 ลด 1 เซต0ได้เท่าไหร่ครับ
5 6 7 8
8 ถูกต้องกรเซต0ด้วย โอเค เขียน 8 ครับ ทีนี้กลับไปล็อกดินสอเหมือนเดิม โอเค ต่อไปเพิ่ม 6 รวบครับ เพิ่ม 1 ครับ เพิ่ม 2 นิ้วค้างไว้เลย เพิ่ม 2 เซต0ได้เท่าไหร่ นับดูซิ
1
1เหรอครับ 5
5 9
เซต0ตอบครับ เซต0 9 เขียน 9 ลง ต่อไป เพิ่ม 2 เพิ่มอีก 2 ลด 2 ขอโทษ ลด 2 เพิ่ม 6 รวบครับ เซต0ตอบครับ เท่าไหร่ครับ
5 6
6 ถูกต้อง